อย่างตอนนี้ก็เหลือ 9 จุดแล้วจาก 16 9 กิกะไบต์ มีพื้นที่ทำงานได้อีกเยอะนะครับ ถ้าใครเจอปัญหาแบบนี้ก็สามารถใช้วิธีการนี้ได้เลยนะครับ รับรองว่าได้ผลแน่นอน สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพามาดูอีกปัญหาหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ Google Drive ของเราเต็มนะครับ ซึ่งเป็นในส่วนของอีเมลนะครับ จะเห็นว่ามันจะขึ้น Apps script notification at Google ขึ้นมานะครับ แล้วเขาก็จะรันแบบนี้อยู่ตลอดนะครับ ใครเคยเจอปัญหานี้นะครับ เดี๋ยวลองทำวิธีนี้ดูนะครับทำยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับ ก่อนอื่นนะครับ ถ้าเราดู ที่อีเมลของเรานะครับ จะปรากฏไอ้เจ้าตัวเนี้ยมาตลอดเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับเขาจะขึ้นมาใหม่ตลอด แล้วก็เขาจะขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมฮะเนี่ย จะเด้งขึ้นแบบนี้มาเหมือนรันเสร็จแล้วมันก็ส่งผลต่อ ความจุของ ในส่วนของอีเมลเราด้วยนะครับ มันทำให้อีเมลเราเต็ม แล้วก็ทำให้ Google Drive เราก็เต็มนะครับ ทีนี้วิธีการเอาออก ทำยังไงนะครับ ของผมนี่เต็มจนประมาณ 18,000 ได้นะครับ ก็เลยขี้เกียจลบนะครับ เพราะว่าถ้า ลงมาแบบนี้ลงมาแบบนี้แล้วเราต้องมาคอยลบคอยลบ เขาก็จะรันตามเวลาเราก็ไม่ชนะไปลบนะครับ ทีนี้วิธีการแก้ไขนะครับ ก็ต้อง ดูที่ต้นเหตุว่ามันเกิดมาจากอะไรนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยมันก็จะรันมาแบบนี้อีกนะครับ ทีนี้เรามาดูเดี๋ยวผมจะพามาดูตัวไอ้เจ้า limit นี้นะครับ ให้เรามาที่ตัวโครงการนะครับ ตัวโครงการเข้าพิมพ์คำว่า Apps Script Google นะครับ ก็จะขึ้นตัวนี้มา เสร็จแล้วผมจะพิมพ์ ไอ้เจ้า limit เมื่อกี้นะครับ limit search ดูนะครับ เดี๋ยวเราคลิกเข้าไปดู คำสั่งนี้ก็ไม่ได้ทำงานนะครับ แต่ว่าเขาก็จะรันอยู่ตลอด เนี่ย ตัวนี้เขาก็จะรันอยู่ตลอด limit ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ trigger นะครับ ตรงในส่วนของ trigger เนี่ยก็จะมีเหมือนวันที่เขาจะรันใช้งานอยู่ตลอดนะครับ ตรงนี้เขาจะขึ้น ว่าวันนี้เลยนะครับ เวลานี้เลยนะครับ ทีนี้ถ้าเรามาดูในส่วนของการเรียกใช้ มาดูในโหมดนี้เราจะเห็นว่าเขาจะมาตามเวลาตลอดเลยนะครับ เนี่ยนาทีหนึ่งนาทีหนึ่งมานาทีหนึ่ง run นาทีหนึ่ง run อย่างนี้นะครับ run ทุกนาทีเห็นไหมครับ มันก็เลยทำให้ ไฟล์ใน อีเมลเราเป็นหมื่น ทีนี้วิธีการนะก็คือเราก็หยุดอันนี้ก่อนเลยนะครับ หยุดไม่ให้ทำงาน ไม่เรียกใช้นะครับ แล้วก็มาไอ้เจ้านี้อีกนะครับ มาตรงติ๊กเกอร์นี้ก็คือ ลบทิ้งเลยนะครับ ลบทิ้ง ลบทิ้งแบบนี้เลยนะครับ เพื่อตัดปัญหา ในส่วนของคำสั่ง ในส่วนของโค้ดตรงนี้เราก็ mark ไว้แล้วนะครับ เขาก็ไม่ทำงานอยู่แล้วนะครับ แต่ตรงนี้เราใส่คำว่า -1ดูนะครับ โอเค เปลี่ยน ทีนี้เราจะมาดูตรงอีเมลนะครับ ว่าเขาจะขึ้นมาไหมคำว่า limit นะครับ เนี่ยเมื่อกี้ก็ยังขึ้นมาอยู่นะครับเนี่ย เดี๋ยวเรา refresh สักหน่อย เดี๋ยวเรามาดูนะครับ เมื่อกี้เราเปลี่ยนเป็น limit -1นี่ผมลบไปถือว่าเยอะแล้วนะครับ ลบไปประมาณหมื่นไฟล์อ่ะ นั่งลบจนขี้เกียจ ก็เลยหาวิธีการว่า เอ๊ะทำไมมันลบมันก็ขึ้น มันลบมันก็ขึ้นนะครับ ดูนะครับ limit จะขึ้นมาไหม ถ้าไม่ขึ้นแสดงว่า เราแก้ไขถูกจุดนะครับ เราก็จะมีพื้นที่ในการ รับอีเมลได้มากขึ้นนะครับ พื้นที่ใน Google เราก็จะเยอะเยอะขึ้นด้วย รอดูสักนิดหนึ่งนะครับ ว่าจะขึ้นไหม ตัวนี้ก็ยังรันอยู่นะครับ M2 New นี่ยังรันอยู่ M5 ยังรันอยู่ ตัว limit จะรันไหม ปรากฏว่าไม่ขึ้นแล้วนะครับ แสดงว่าเราแก้ไขถูกจุด เพราะฉะนั้นถ้าใครเจอปัญหาแบบนี้นะครับ อันนี้คือทางแก้เลยนะครับ น่าจะไม่ขึ้นแล้ว เราก็จะได้มีพื้นที่นะครับ ตรงนี้พื้นที่เต็มเพราะว่า ไอ้เจ้านี่แหละมันรันของผมรันอยู่ทุกนาทีทุกนาทีนะครับ ผมก็ต้องมาตามลบอยู่ตอนนี้นะครับ ผมก็จะใช้วิธีการ search วิธีลบผมก็จะใช้วิธีการ search ตัวไอ้เจ้านี้แหละ เนี่ย เยอะมากนะครับ ผมก็ ตอนนี้ผมก็ต้องนั่งลบไอ้เจ้าเก่าไปก่อน ตัวใหม่เดี๋ยวเราเหลือ2ตัวแล้วก็จะไปแก้ไขให้เขาไม่ขึ้นละ อันนี้ลบยังเหลืออยู่เยอะนะฮะเนี่ย อันนี้ต้องลบออกอีก เพื่อจะได้มีพื้นที่ใน Google Drive เราเยอะขึ้นนะครับ อย่างตอนนี้ก็เหลือ 9 จุดแล้วจาก 16 ตอนนี้ลดเหลืออยู่ 9 จิกนะครับ 9 กิกะไบต์ ก็มีพื้นที่ทำงานได้อีกเยอะนะครับ ถ้าใครเจอปัญหาแบบนี้ก็สามารถใช้วิธีการนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะขอตัวไปลบต่ออีกนะครับ ก็นำ หรือว่านำวิธีการดีๆนะครับ มาแนะนำกันนะครับ เผื่อใครที่เจอปัญหาแบบผมนะครับ รับรองว่าได้ผลแน่นอน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ เดี๋ยวผมก็จะขอตัวไปลบต่ออีกนะครับ